อีกสักสามสี่ทีเดี๋ยวเงียบ ไม่เงียบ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  ไอ้เก๋า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ channel Fishing GigGok นะครับ <laughs> ช่วงนี้ที่บางพานหมึกก็ อย่างที่นานะเห็นแล้วครับ ตัวเล็กๆ ที่จะมีได้สวยๆหน่อยก็ต้องโน่นเลยครับ ต้องออกไป เกาะทะลุเลย แล้วก็ไปวนเรือรอบเกาะถึงจะมีตัวสวยๆหน่อย โหน้ำลงอย่างนี้ ปลาเก๋าน่าจะดีครับ มีตัวดีนะแต่ว่า ตัวแค่ไหนนี่อีกเรื่องหนึ่ง วันนี้เดี๋ยวจะมา ลอง แคโรไลน่าริก กับเหยื่อยางของทาง Slayer Fishing พอดีนะนะเขา ส่งมาให้ ทดลองใช้ดู ก็กะว่าจะเอามาใช้สำหรับ ตกกับแคโรไลน่าริกที่จริงก็ใช้ได้ทั้งแคโรใช้ได้ทั้ง หัวจิก เล็กๆหนึ่งกรัมสามกรัมประเภทนี้ แต่วันนี้จะลองแคโรครับ หมายที่ตกในวันนี้ก็ อ่าวผ่อนคลาย โหที่จริงน่าเดินไปหัวนู้นเหมือนกันนะ เดี๋ยว ลองแถวนี้ก่อน ไม่เห็นถือปลาถือหมึกเลย
รีบกลับครับ
อ๋อ
คือแรงด้วย
อืมแต่วันนี้ขึ้นแรงเมื่อวานยังเบาๆอยู่เลย ว้ายไม่ไหวเลยงั้นนะ <laughs> กัดทุน โอ้น้าก็โดน โดนกุ้งไปสองตัวแล้ว ถ้าจะมาก็หกร้อยแล้วสองตัวห้าร้อยหกร้อย แต่เดี๋ยวเราจะตกแคโรครับ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อน ขนาดตะกั่วตัวนี้ก็ประมาณสักสิบกรัมครับ อันนี้ สองเม็ดนี่ก็คือ มันหมด <laughs> ลูกสิบกรัมหมดก็เลยเอาลูกเล็กมา พ่วงกันสองลูกมันก็จะ คอกแคกคอกแคกหน่อย วันนี้ไปหาซื้อมาก็ หมดอีก นี่นะครับสำหรับน้าๆที่ อยากประหยัดหน่อยไม่ต้อง ซื้อตะกั่วแคโรก็ ผูกเอาเองครับ โอ้ ก็มีนะนะ เดินผ่านไปผ่านมาก็พอจะ มีถุงหมึกโชว์ให้เห็นบ้างแต่ก็ ยังไม่เยอะ อาจจะไม่ สวยน่าดูเหมือนตะกั่วแคโร แต่ก็ ใช้งานได้ดีเหมือนกันครับ เหยื่อวันนี้ก็ นี่ครับ เป็นของทาง Slayer Fishing พร้อมแล้วครับ ใช่ไหม ปลาอะไรวะ เบาจัง <laughs> แม่ ประเดิมตัวแรกก็เจ้าประจำเลยครับไอเหลือง เอาใหม่เอาใหม่ อยากได้สีกุนเดี๋ยววันนี้ลองหาสีกุนดู เฮ้ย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  อะไรวะกัดทีเดียวเอง เลยไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วมันกัดหรือว่าสะดุดหินกันแน่ แถวนี้หินเยอะครับวันนี้น้ำลงเยอะด้วย ก็เลยโอกาสติดหินเยอะเป็นพิเศษ เหมือนฝนจะตกทางนู้นฝนโอ้ทางนู้นตกแล้วครับ เนี่ยนะเพิ่งจะได้ตัวเดียวเอง เดี๋ยวค่อยตก อากาศวันนี้ เห็น ร่มๆอย่างเงี้ยครึ้มๆอย่างเงี้ยแต่ร้อน <laughs> ช่วงนี้สภาพอากาศก็ ยังไม่ดีขึ้นเลยยังมีความ แปรปรวนอยู่ รอให้มัน กลับสู่ภาวะปกติมาตั้งแต่ต้นปีแล้วมันก็ยังไม่ดีขึ้น อยู่สักสามสี่ทีเดี๋ยวเงียบ ไม่เงียบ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  ไอ้เก๋า แคโรก็ตกไอ้เก๋าได้นะครับ แม่ เห็นไอ้เก๋าแล้วก็ อยากปั่นปลั๊กขึ้นมาทันที โอ้นี่ตัวใหญ่กว่าวันก่อนที่พาน้ามาลอง ไปก่อน ยังใช้ได้ดีครับ โดนไอ้เก๋าหวดไปก็ ยังไม่มีรอยขาดรอยสึกอะไร ไม่แน่วันนี้คลิปอาจจบเร็ว <laughs> โดนฝนไล่มามืดหมดเลย ตัวที่สามครับ อะไรว่า <laughs> เก๋าหนึ่งไอ้เหลืองสอง สภาพเหยื่อยัง โอเคอยู่ครับไม่ เห็นรอยสึกรอยหลออะไร น่าจะไอ้เก๋าครับ ตัวน่าจะสวยด้วยโอ้ย <laughs> แหมนึกว่าตัวสวย ก็ <laughs> ไอ้เก๋าเวลา มันโดนเบ็ดมันจะอ้าปาก ป้านน้ำมาค่อนข้างแรง แม่ โตกว่านี้อีกหน่อยนะ นี่วันนี้เก๋ากินดีไหม แต่ก็อย่างว่านะครับบริเวณนี้ เป็น แนวหินไปตลอดเลย มัน เป็นแหล่งที่อยู่ชั้นดีสำหรับปลาเก๋า กรอเหยื่อมาใกล้ผิวน้ำเกิน ปลาที่มันหลบอยู่ตามโขดหินก็ มองไม่เห็น ปล่อยเหยื่อใกล้ โขดหินเกิน ก็ มีโอกาสที่เหยื่อจะติดหิน จะโดนงับหางแบบเมื่อไหร่ แบบนี้ปลาโฉบครับ โฉบดึงหางไปเหยื่อกับหลุด โอ้โหมีแดดมีแดดออกหน่อยแล้ว แต่เมฆนี่โอ้โห เฮ้ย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  อันนี้ อันนี้ดูเหมือนว่า หลุดไม่หลุด ติดหินครับ พยายาม พยายามจะให้เหยื่อลง หลุดหรือขาดไม่รู้ ก็พยายามกรอให้เหยื่อมัน ละหินมาเรื่อยๆมันก็เลย มีโอกาสติดครับ อืม อืม ง้าง เดี๋ยวเปลี่ยนตัวเบ็ดดีกว่าครับ เหยื่อก็ ยังใช้ได้อยู่ครับ ปกติจะแนะนำนะนะให้ใช้เบ็ดแบบตูดแบนนะครับแต่วันนี้หมด ก็เลย มาใช้แบบตูดห่วงแก้ขัดไปก่อน ก็ใช้ได้ครับ แต่ที่ปกติใช้ตูดแบนนั่นคือเวลามัดแล้ว มันจะเป็นปมเล็กๆเวลาเรา ยัดตัวเบ็ดเข้าไปในเหยื่อแล้วบางทีเราต้องยัด ตัวปมมันเข้าไปด้วยทำให้เหยื่อเราไม่ระเบิดมันก็จะโผล่มาแต่ปลายเบ็ด ตัวที่เราผูกปมไว้ก็จะเข้าไปอยู่ในตัวเบ็ดถ้าปมมันใหญ่เกิน มันก็ <laughs> มีโอกาสที่ เหยื่อเราจะระเบิดได้ โอ้ ฟ้าร้องแล้ว สักเสียวๆแล้ว เฮ้ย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  น่าจะเป็นเก๋าเล็ก งับแค่ หางเหยื่อไม่ ไม่ยอมงับทั้งตัว งับหางเหยื่อดึง เดี๋ยวลองขยับหมายหน่อยดีกว่าครับ เฮ้ย ฝนตก อ่า ต้องหลบฝนกันครับ หลบตรงไหนนะ มีที่ตรงไหนให้หลบแล้วนี่ หลบใต้ต้นไม้ก่อน มันก็ มันก็เสียวๆอยู่เหมือนกันครับ ฟ้าครืนครืนอย่างนี้ ถือคันเบ็ดกลางแจ้งมันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ขณะนี้เวลา ห้าโมงสิบห้า อ่าดูแล้ว <laughs> วันนี้คงต้องแค่นี้ก่อนครับ ฝน เริ่มหนักขึ้นทุกที เอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวจะมาลองเหยื่อตัวนี้ให้น้าๆดูใหม่ จากวันนี้ที่ได้ลองดูนะครับเหยื่อก็ ไม่ขาดง่ายครับ โดนปลากัดไปหลายทีงั้นก็ยังสภาพดีอยู่ action ก็ใช้ได้ครับล่อปลาได้ดี ส่วนใหญ่ที่ผมจะใช้ก็จะใช้แค่ จะใช้สีชมพู สีเขียว แต่จริงๆสีอื่นมันก็ใช้ได้ครับมันแล้วแต่ <laughs> แล้วแต่คนชอบ วันนี้ไปก่อนดีกว่าครับฝนตกใหญ่แล้ว เดี๋ยวต้องหาทาง ลุยฝนกลับบ้าน ยังไงก็ ฝากนะนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สำหรับเหยื่อตัวนี้ถ้านานะสนใจก็ ลองเข้าไป ทักได้นะครับที่เพจ Slayer Fishing เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ให้แล้วกันครับ เป็นเหยื่ออาจิตัวหนึ่งที่ ใช้งานได้ดี